ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันในรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในความปรารถนาดีจากช่อง S chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น เด่น10ล่างนะครับ เด่น10ล่างนะครับ เด่น10ล่างรัฐบาลไทยนะครับ ก็เราจะเริ่มตั้งแต่งวด54นะครับ 6 8 ครับ68เด่น 10ล่าง ของวันแรกนะครับ วันที่1นะครับได้5กับ7นะครับ ออก54นะครับ1กับ3นะครับ ออก32นะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ10ล่าง งวดที่3นะครับได้3กับ5นะครับ ออกนะครับ36นะครับ งวดที่4นะครับ ได้6กับ8นะครับ ออก85นะครับ85นะครับเข้ามา4งวดติดนะครับ เข้ามา4งวดติดก็มาดูงวดที่5นะครับ งวดที่5นะครับ ได้8กับ0นะครับ8กับ0นะครับ ออกนะครับ06นะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก10อีกแล้วนะครับ เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก10งวดถัดมานะครับได้6กับ8นะครับ ออก87นะครับ87ก็งวดถัดมานะครับได้2กับ4นะครับ ได้2กับ4นะครับ ออกนะครับ20นะครับ20งวดถัดมานะครับได้0กับ2นะครับ0กับ2ออก06นะครับ ออก06นะครับ งวดถัดมานะครับได้9กับ2นะครับ ได้9กับ1นะครับ ออก91นะครับ ก็ งวดถัดมานะครับ4กับ6นะครับ ออก26นะครับเป็นงวดเดียวที่หลุดไปหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับได้5กับ7นะครับ5กับ7ออกนะครับ50นะครับ50ก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวดติดนะครับ11งวดติดนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เดินดีนะครับเดินดี เดินดีนะครับ ก็มาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้ทำได้นะครับ 8 กับ 0 นะครับ 8 กับ 0 16/8/68 นะครับ ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเห็นมันเดินดีนะครับ เดินดีก็เอามาให้ FC ได้ชมกันนะครับ งวดนี้เด่นล่างเน้นที่ 8 กับ 0 นะ8 กับ 0 วันนี้เข้าไปที่ 5 นะครับ ออก 54 นะครับ นี่เข้าไปที่ 3 นะครับ ออก 32 นะครับ วันนี้ออก 36 นะครับ วันนี้เข้าไปที่ 85 นะครับ ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ วันนี้ 06 นะครับ ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ ตรงวันนี้เด่นที่ 2 กับ 4 เข้าไปที่ 2 นะครับ ออก 20 นะครับ วันนี้ 0 กับ 2 ออก 06 นะครับ เข้าไปที่ 0 นะครับ ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ วันนี้ 9 กับ 1 นะครับ มาทั้ง 9 ทั้ง 1 นะครับ 10 หน่วยเลยนะครับ วันนี้ 4 กับ 6 นะครับ ไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ วันที่ผ่านมานะครับ 5 กับ 7 ออก 50 นะครับ ก็วันที่ไม่ค่อยชัดครับ 16 นะครับ 8 ครับ 68 ครับทับ 68 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ก็ FC เก่าก็ฝากดูคลิปดูโฆษณาแอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ